มาหน่อยเร็วเฮ้ยหิวหิวใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีฟาร์มแบบ AFK เนี่ยพี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนั้นเป็นระบบ cloud phone ที่เราสามารถ AFK ได้เลย 24 ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ AFK แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าสมมติทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้ง แล้วก็สำหรับใครนะที่เพิ่งใช้ครั้งแรกเนี่ย ให้ทุกคนกดไปที่ UVP นะ จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี 4 ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อ่ะเรากลับมาใน map PetGo ต่อทุกคนเหลือเวลาประมาณ 7 ชั่วโมงนะ ทาง map PetGo ก็จะมีการ update เข้ามาแล้ววันนี้พี่ว่ามาดูอีเวนต์ตีวิ่งกันต่อ ไอคลิปที่แล้วคือเราสุ่มไอไข่ไอตีวิ่งคูณ1 100ไปใช่ไหมคลิปนี้พี่มีคูณ 10,000ทุกคนประมาณกี่ฟอง8ฟองเหรอ คือมันมีโอกาส drop ที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆทุกคนนี่คือพี่สุ่มไม่ได้สุ่มดิ AFK ทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันมั้งหลังจากคลิปที่แล้วที่พี่เล่นไปอ่ะก็ราคาค่อนข้างแพงประมาณ700,000ต่อ1ฟอง อันนี้คือ4ล้านเลยเหรออู้โอเค แต่ก็ จะบอกว่ามันแพงสุดมันก็คงจะไม่ใช่หรอมั้งอ่ะเดี๋ยวไปนึง พี่น่าจะเก็บของโอเคอ่ะเปิดออมาเลยแล้วก็ อ่ะฮะเปิดนี่ออมาอ่ะเปิดมา50อ่ะเปิดมี50อ่ะเปิดมา เปิดมาอีกมันมีโอกาสได้ฮิวคือประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ว่าในกล่องเนี่ยได้ปะฮิวโอเคไลวี่แววครับ แทบจะไม่ต้องนึกถึงบูทออมาอันนี้ แล้วก็อันนี้บูทออมาเลยแล้วกัน แล้วก็บูทอออีก กล่องนี้ไม่มีฮิวใช่ไหมมีแค่พิกล็อกทุกคน อ่ะมาจุดไคลแมทและเปิดกันหน่อยสัก1ฟองก่อนแล้วกันเฮ้ยอ๋อทีเดียว5ฟองเหรอนึกว่าจะแค่1ฟองนะอ่ะเปิดมา คูณหมื่นจริงเปล่า เฮ้ย แต่ไม่ cutscene ไปเลย30 ล้านเอาโอเคอย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ยังเพิ่มขึ้นมา เมื่อกี้มันมี1ใน50ล้านไอ้500 ล้านด้วยอ่ะคืออันไหนเอ่ยคืออ๋อใกล้กับไอ้ฮิวเลยทุกคนโอ้เหลือแค่1ฟองอ่ะ10,000อันนี้พี่มีอยู่ประมาณ 2,000อ่ะเปิดนี่ให้หมดก่อนแล้วกัน1ฟองสุดท้ายขอสัก50 ล้านได้ไหมโอ้โห30ชัวร์โอ้1 ล้านโอเคไม่เป็นไรอ่ะไปกันต่อทุกคนเปิดไข่ตีวิ่งอีกประมาณ2,000 กว่าฟองคูณ100ดูดิว่าเราจะได้ฮิวไหมในคลิปนี้ดูทรงว่าถ้าสมมติพี่เปิดไป 1,000 ฟองแล้วพี่ไม่ได้เนี่ยคืออีกประมาณ 1,000 ฟองเนี่ยพี่ว่าพี่จะเอาไปแจกแล้วกันสำหรับคนที่คอมเมนต์มาเป็นคนที่1กับ2แล้วกันนะแจกคนละ500ประมาณนี้เปิดไป 1,000 ฟองดูว่าเราจะได้มาไหมเปิดแบบ AFK ยาวๆทุกคนไป
Why you always in the mood? Around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, But try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I can never get attached.
อ่ะเหลือประมาณ100ทุกคนดูจากทรงแล้วเขาน่าจะ buff มั้งเพราะว่าปกติไอ้เจ้า Police Dog กับ Police Cat เนี่ยคือมันจะไม่ค่อยออกมาทุกคน แต่ว่าครั้งนี้คือมันออกมาบ่อยขึ้นอ่ะเปิดมาอีกประมาณ80กว่าใบเหลือประมาณ 2,000 อ่ะงั้นพี่เอ้ย ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย Police Cat มันออกมาบ่อยมากทุกคนไอ้ครั้งก่อนนี่คือมันแทบจะไม่ออกมาเลยนะที่พี่เปิดไปประมาณ 1,000 กว่าฟองอ่ะเหลืออะไรครับเหลือประมาณ30อ่ะ30สุดท้ายโอเคเรียบร้อยเกลือทุกคน พี่เหลือไข่ประมาณ 2,000 กว่าฟองใช่ไหมงั้นพี่แจกให้กับคนที่คอมเมนต์เป็นคนที่ 1 2 3 4 แล้วกันคนละ500ฟองทุกคนแจกทั้งหมด4คนคนละ500ฟองให้น้องไปสุ่มหรือว่าไปขายก็ได้แล้วแต่เลย เดี๋ยวไปหนึ่งพี่ขอไปดูฮิวก่อนแล้วกันว่ามันราคาอะไรไอ้เจ้า ดีป่ะ Prison Cat ราคา28เหรออ้วแล้วไอ้นั่นอะไอ้ rubber ราคาโอ้โห700มี39ตัว น่าจะออกยากสุดทุกคนอันนี้ราคาขึ้นนี่ตอนนั้นราคารถพี่น่าจะซื้อเนาะเสียดายจังเลย มีอะไรที่มันราคาประมาณสัก 78M เหมือนเดิมไหมมีไหมเดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อเอ้ยเดี๋ยวตกใจ4 billion <laughs> ดู 4M ไอ้เจ้า Inferno Cat คือราคา13แม้แต่ว่านี่คือมัน2 billion ใช่ปะ ใช่ แล้วตัวเนี้ยราคา5 billion 29โอ้ยแพงเกินบางทีอันนี้เจ้ารามาราคา 6M ซื้อได้อยู่เหมือนกันนะอันนี้12อันนี้ 7M อันนี้11ไออันนี้ limited แล้วปะ limited แล้วโอเคเยติ เจ้าฟลอปปี้ อยากได้เจ้า Huge Cat แบบปกติอ่ะอูราคา400เลยเหรอน่าซื้อเก็บไว้ตอนนั้นน่ะอันนี้เจ้าดักกี้ราคา 7M ไอ้เจ้ากบอันนี้เจ้า Broken Heart ราคา10เหรอเอ้ยน่าสนใจแฮะยังไม่เคยมีเลยอันนี้เจ้า Valentine Bear ก็ยังไม่เคยมีเหมือนกันเอาเป็นว่ายังสุ่มไม่ได้ดีกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเดินทุกคนพี่ขออนุญาตไป trading plaza ก่อนกัน ไปหาซื้อของเข้าคลังหน่อยละกันอันนี้คืออุ้ย200เลยเหรออันนี้อะไรเจ้ารามะ shiny 6M อันนี้10น่าสนใจแยะน่าซื้อมากเลย <laughs> God Potion มีใครขายไข่หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้12อันนี้500โอ้โหทำไมราคามันแพงจังวะ งั้นเดี๋ยวไปนั่งพี่ขออนุญาตหาไข่ไอคูณ 10,000 ก่อนละกันไข่คูณ 10,000อ่ะ มีขายไหมมีขอเปิดอีกสักประมาณ 4M แล้วกันไม่รู้ว่าจะได้ไม่รู้จะได้กี่ฟองอ่ะประมาณ5ฟองป่ะเฮ้ยเดี๋ยว6เลยเหรออ่ะซื้อมา 5M อ่ะมา6ฟองโอ้โหราคาโคตรแพงอันนี้อะไรอู้พี่กิ๊บ ซื้อมาขออีก 2M โอ้เหลือ6เหลือเจมอยู่ 6M ลองเปิดดูทุกคนทั้งหมดกี่ฟองเอ่ยก่อนจบคลิปทั้งหมดประมาณ13ฟองดูว่าเราจะได้ฮิวมาไหมถ้าได้มานี่ก็ดีเวอร์เลยนะอ่ะเปิดมาประเดิมก่อน5ฟอง ฮึบ โอ้ไม่มี cutscene โอ้30ครับขอสัก500ฮะขอสัก 500M ได้ไหมเปิดอีก5ฟอง มาหน่อยเร็วเฮ้ยหิวโอ้หิว หิว <laughs> หิวตัวเบลอเลยเมื่อกี้โอ้ยนึกว่าจะได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เห็นหน้าพี่เจเขานิดนึงแหละ อ่ะ3ฟองสุดท้ายและท้ายสุดขอมาหน่อยเร็วฮึบเฮ้ยหิว เห็นแล้วชื่นใจได้ polycat เต็มไปหมดเลยอันนี้7ฟองอ่ะซื้อแม่งเลยแล้วกัน <laughs> เฮ้ยหรือว่าเราจะไปซื้อฮิวเดียถ้าซื้อฮิวคือมันน่าจะ น่าจะได้เลยปะ งั้นพี่เก็บไว้ก่อนละกัน 6M อ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สูบไม่เลยฮะ